อสังหาริมทรัพย์ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ตอนนี้ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ลุกลามมาแล้วจนนักทุนต่างชาติขาดความมั่นใจแล้วนะครับ นางกมลพัฒน์แสวงกิจผู้จัดการใหญ่ประจำประเทศไทยของ ดีดีพร็อพเพอร์ตี้ นะครับเว็บไซต์ Marketplace ด้านอสังหาริมทรัพย์อันดับหนึ่งของไทยก็ได้ประเมินสถานการณ์ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ครับว่าการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นั้นยังมีความรุนแรงต่อนะฮะมาตรการล็อกดาวน์ ยี่สิบเก้า จังหวัดก็ส่งผลให้การเติบโตของตลาดอสังหาริมทรัพย์ชะลอตัวยาวจนถึงปลายปีนี้แน่นอนครับราคามีแนวโน้มปรับลดลงถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีที่แล้วขณะเดียวกันนะครับจำนวนห้องหับยูนิตต่างๆในตลาดนั้นปรากฏว่าเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันสวนทางกับความต้องการซื้อในขณะนี้ครับซึ่งเห็นได้ชัดว่ากำลังซื้อถดถอยตามสถานการณ์หนี้ครัวเรือนปัจจุบันที่พุ่งขึ้นไปถึง เก้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วแถมคนตกงานว่างงานขึ้นเยอะนะฮะประชาชนมีศักยภาพการซื้อน้อยลงครับส่วนธนาคารก็เข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้นจนตอนนี้อัตราการปฏิเสธสินเชื่อเพื่อซื้ออสังหาริมทรัพย์สูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับส่วนตลาดต่างชาติตอนนี้มีสัญญาณชะลอตัวชั่วคราวนะฮะนักลงทุนใช้เวลาในการตัดสินใจยาวนานมากขึ้นเพื่อรอดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในไทยครับโดยเฉพาะนักลงทุนชาวจีนเริ่มไม่เชื่อมั่นในเรื่องการก่อสร้างซึ่งได้รับผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์แคมป์คนงานนะครับทำให้งานก่อสร้างก็ไม่คืบหน้าอีกนะฮะสร้างค้างทิ้งเอาไว้อย่างไรก็ตามครับในสายตาต่างชาติก็มองว่าอสังหาริมทรัพย์ไทยนั้นยังน่าลงทุนเป็นอันดับสองรองจากญี่ปุ่นและหากในไตรมาสที่สี่สถานการณ์มีแนวโน้มติดเชื้อลดลงการกระจายวัคซีนทำได้ดียิ่งขึ้นเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้เกิดการกลับเข้ามาซื้ออสังหาริมทรัพย์ของต่างชาติในช่วงไตรมาสที่สี่นะครับใน